ผู้ใดเอาของขวัญให้น้อง
เจ็บ
ครูแจ็ค thank you ครูแจ็คบ่ thank you ไป อืมฉีกออก เก่งจัง เก่งจัง
แม่เอาออกให้
ให้แม่ช่วยบ่ ให้แม่ช่วยไหม ให้แม่ช่วยไหมจ๊ะ มาแม่ช่วยมา มีอะไรอยู่ในนั้น
ว้าว
ว้าว ของขวัญพี่นักเรียน
หืม
ของขวัญคุณครูแชกให้หนูเนาะ
ไม่ใช่หนัง
มันคือหนม มันมีอีกไหมจ๊ะ
ไม่แกะ
มันมีอีกอยู่ พี่ ว้าว
แดะหู
โอ้โห